ไรฝุ่นเป็นแมลงอาศัยอยู่ในใยที่นอนของเรา ทั้งออกไข่ผสมพันธุ์ เจริญพันธุ์ ตัวไรฝุ่นจะกินขี้ไคลของเราเป็นอาหาร ซึ่งหากเราใช้เครื่องดูดฝุ่นกำจัดไรฝุ่น ก็อาจช่วยลดได้บางส่วน เพราะตัวไรฝุ่นจะเกาะแน่นมาก ไรฝุ่นนอกจากจะกระตุ้นทำให้เกิดการแพ้ทางจมูก จาม คันคัดจมูก มีน้ำมูก แต่จริงๆแล้วไรฝุ่นยังทำให้เกิดอาการอย่างอื่นด้วย เช่น ผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง และกระตุ้นให้เกิดหอบหืด ไรฝุ่นจะเจริญพันธุ์ได้ดีในอากาศร้อนชื้น การใช้ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนที่กันไรฝุ่น ซึ่งจะมีการทอที่แน่นกว่าปกติ ทำให้ตัวไรฝุ่นไม่สามารถที่จะลอดขึ้นมาหาเราได้ และการทำให้ห้องนอนโล่งสะอาด จะลดโอกาสไม่ให้ไรฝุ่นมาอยู่ได้ หากคนที่แพ้ไรฝุ่น การทำความสะอาดผ้าปูที่นอน ให้แช่ในน้ำร้อน 60 องศา ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยนำมาซักตามปกติ ตากแดดแรงๆ เพราะตัวไรฝุ่นไม่ชอบความร้อน เวลาเจอความร้อน ไรฝุ่นจะตาย ตัวไรฝุ่นจะชอบอยู่ในนุ่นมาก ควรหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องนอนที่เป็นนุ่น แนะนำที่นอนเป็นใยสังเคราะห์แทน